รสมือของเราเนี่ยดีแค่ไหนวัดกันที่น้ำพริกครับ สวัสดีครับเข้าครัวกับดัสจริตนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามนะครับฝากกดให้ด้วยนะครับวันนี้ผมมีเมนูหนึ่งมาฝากครับนั่นคือน้ำพริกมะม่วงนะครับ มะม่วงที่เหมาะจะมาทำน้ำพริกนะครับก็ต้องเป็นมะม่วงเปรี้ยวๆครับนะฮะดีที่สุดก็คือมะม่วงแก้วนะครับถ้าไม่มีนะครับใช้น้ำดอกไม้ได้นะครับมะม่วงแก้วจะออกเฉพาะฤดูร้อนนะฮะวันนี้ผมได้มะม่วงที่เขาเพิ่งมาส่งที่บ้านครับคือมะม่วงโชคอนันต์ก็เปรี้ยวใช้ได้ครับแต่ว่าความหอมเนี่ยจะสู้มะม่วงแก้วไม่ได้นะครับถ้าหามะม่วงแก้วได้ก็เอามะม่วงแก้วถ้าไม่มีก็มะม่วงที่ว่าเปรี้ยวน้อยลงมานะครับแล้วก็มะม่วงที่จะใช้นะครับให้เป็นมะม่วงดิบสักนิดนึงนะฮะอย่าไปเลือกมะม่วงสุกเวลามะม่วงดิบเนี่ย เราเคาะดูเนี่ยนะฮะ เขาจะเสียงแบบปลวงมากถ้าเกิดมะม่วงมันสุกแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเสียงนะครับแล้วก็เลือกแข็งๆนะครับน้ำพริกที่ได้เนี่ยจะกรอบมากเลยนะครับคือน้ำพริกเนี่ยมันเป็นของก้นครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องมีซื้อหาอะไรที่มันแบบพิลิสมาหลามากมายนะครับเครื่องปรุงของน้ำพริกนะฮะมีแค่กะปิน้ำตาลหอมแดงแล้วก็พริกแค่นั้นเองนะครับก็เกิดเป็นน้ำพริกถ้วยหนึ่งได้แล้วของพวกนี้อยู่ในครัวของเราอยู่แล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ เคล็ดลับในการทำน้ำพริกมะม่วงให้อร่อยมันอยู่ตรงนี้ครับคือเราจะต้องใช้วิธีการสับมะม่วงเท่านั้นนะครับถ้าเราใช้ขูดเนี่ยนะครับน้ำของมะม่วงเนี่ยมันจะไม่ออกมาคนโบราณเนี่ยเขาใช้สับเอานะครับน้ำพริกมะม่วงเนี่ยมันจะหอมมากมันจะต่างกันตรงนี้คือถ้าเราขูดเนี่ยมันจะไม่หอมแต่ถ้าเราสับเนี่ยจะหอมกว่านะครับเพราะฉะนั้นทำแบบคนโบราณฮะสับเอาครับนะฮะ ก็สับอย่างนี้เลยครับ เราก็สับลงไปบนตัวมะม่วงก่อนนะฮะ จากนั้นนะครับก็ปาดงี้ฮะอ่ามันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้ นะครับแล้วเวลาปาดนี่นะฮะ เราจะไม่ปาดเป็นเส้นยาวๆนะเราจะปาดเป็นเส้นเล็กๆนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาพอดีคำเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเราปาดยาวไปนะครับแบบนี้เวลากินมันจะไม่พอดีคำนะฮะให้ปาดเป็นเส้นเล็กๆนะครับอ่ะสับไปจนหมดลูกเลยครับ นะครับ เนี่ยเราก็จะได้ เห็นไหมฮะมันก็จะเล็กๆแบบนี้ นะครับฝอยๆแบบนี้นะครับชิ้นใหญ่มากไม่อร่อยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มตำน้ำพริกนะครับกะปิเนี่ยนะฮะ เผาเขาสักหน่อยครับ ถ้าเราไม่มีใบตองนะฮะเราก็ใช้กระดาษฟอยล์นะครับน้ำพริกเนี่ยนะครับเราจะไม่ใช้กะปิเยอะมากนะฮะก็ตักแค่ประมาณ ช้อนหนึ่งพูนๆนะฮะ วางไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นปิดฟอยล์ไว้นะครับ นี่ฮะวางบนกระทะอย่างนี้เลยครับ รอเขาสักแป๊บหนึ่งครับ ระหว่างนี้นะครับเรามาตำหอมแดงไปก่อนพลางๆได้ครับหอมแดงนะครับใส่แค่พอขลุกขลิกนะฮะอันนี้ลูกใหญ่ก็ใส่สัก สามลูกก็พอนะครับ ตำ บดๆไปก่อนนะฮะ พริกขี้หนูครับใส่ตามเลยครับชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะฮะผมบ้านผมไม่กินเผ็ดใส่แค่ประมาณเดี๋ยวก่อนนะเลือกสีแดงดีกว่า หกเม็ดพอครับ ใส่ลงไปครับ เวลาตำน้ำพริกนะฮะมีช้อนคันหนึ่งนะครับเอาไว้คอยคอยเขี่ย นะครับให้ พวกหอมแดงอะไรเงี้ยมันลงไปข้างล่างจะได้ตำได้ง่ายๆคล้ายๆตำส้มตำอ่ะ หอมแดงนะครับเวลาตำก็เอาละเอียดประมาณแค่นี้พอนะฮะไม่ต้องให้มัน แหลกไปทั้งหมดนะครับก็ยังให้เหลือเป็นเนื้อหอมแดงอยู่แบบนี้นะครับพอหอมแดงได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเอากะปิมาใส่ตาม กะปิเนี่ยพอเผาไปสักพักหนึ่งนะครับเขาจะเริ่มส่งกลิ่นหอมแปลว่าใช้ได้แล้วครับเราก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงมาครับ นะกระทะเล็กๆแบบนี้เนี่ยมีเอาไว้ในบ้านสักใบหนึ่งก็ดีนะครับใช้แบบไว้ ทำน้ำจิ้มก็ได้ไว้แบบเผากะปิอะไรเงี้ยก็ได้ดีมากเลยครับ แกะเลยนะครับ อืม หอมมากครับ กะปิที่เราเผาไว้แล้วนะครับ ใส่เลยครับ ประมาณสองช้อนนะฮะ จากนั้นตำเข้ากับหอมแดงเลยครับ หอมแดงที่เราตำไว้แล้วเนี่ยนะครับพอเราใส่กะปิที่เผาแล้วลงไปนะฮะคลุกแป๊บเดียวครับเขาก็เข้ากันแล้ว นะครับความคาวของกะปิก็จะลดลงนะครับความเผ็ดของหอมแดงก็จะลดลงนะครับเนี่ยตำให้เข้ากัน เราใส่มะม่วงเลยครับมะม่วงเนี่ยนะฮะ ถ้าเราทำไว้เป็นชิ้นเล็กขนาดนี้เดี๋ยวพอเอาไปกินเนี่ยอร่อยมากนะครับใส่เลยครับ อันนี้ผมใช้มะม่วงทั้งลูกเลยนะฮะ ใส่ลงไป ใส่แล้วตำครับ พอเราตำไปได้แป๊บหนึ่งเนี่ยนะครับ น้ำของมะม่วงเนี่ยเวลามันเจอกะปิเจอหอมแดงเนี่ยน้ำจะออกน้ำมะม่วงจะออกมานะครับ พอมะม่วงกับกะปิเริ่มเข้ากันนะฮะก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราจะใส่น้ำตาลครับเกิดว่าใช้น้ำตาลโตนดแท้เนี่ยจะหอมมากนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปครับ แล้วตำครับ คราวนี้พอตำจนเข้ากันดีนะฮะก็แค่คลุกให้เข้ากัน ลองชิมรสดูก่อนนะครับ ถ้าเราได้มะม่วงเปรี้ยวๆดีๆมานะฮะน้ำพริกมะม่วงของเรานี่แทบจะไม่ต้องเติมมะนาวเลย อืม สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เปรี้ยวถึงใจเนี่ยสามารถจะเติมมะนาวได้ครับ นะฮะเดี๋ยวผมเติมมะนาวสักสองซี่ก่อน ครับ ขั้นตอนของการปรุงเนี่ยตอนนี้เราไม่ต้องตำแล้วนะฮะเราใช้วิธีการคลุกเอานะครับมะม่วงเนี่ยพอถูกตำไปสักพักเนี่ยเขาจะเริ่มคายน้ำออกมาความอร่อยมันอยู่ตรงนี้นะฮะคือน้ำมะม่วงมันจะทั้งหอมนะครับแล้วก็ทั้งเปรี้ยวถ้าเกิดเราคลุกไปจนกระทั่งมันเข้ากันเนี่ยโหอร่อยมากครับ อ่ะชิมครั้งสุดท้ายครับ อืม อร่อยมากๆตอนนี้นะครับทั้งหวานทั้งเปรี้ยวนะครับแล้วก็เค็มแล้วก็เผ็ดกำลังดีหอมมะม่วงมากๆนะครับพอได้ที่แล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ